สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ลูก สำหรับสำหรับ ผู้ถือถือป้ายถือยังครบ นั่งแม่ขาวเนาะ เพราะขอคนขับรถไอ้วัดป้าไอ้แม่ขาวนะ ขับรถ
แม่ขาวจะลักย้อนได้อแม่ขาวนี่ ฮะ ให้พากันลักย้อนเด้อ
ใกล้สิรักย้อนหาเดียว
เออ ย้อนน้อยแล้วบ่
ย้อนย้อนแน่หรอกค่ะ บ่ได้ย้อนแน่หรอก ผ้าแห่หลายห้าฝนตกก่อน
เออ บ่ลงดอกฝนบ่ลงฝนบ่ลงรับรองเลยบ่ลงฝนบ่กล้าตก ฝนไม่กล้าตกฝนไม่กล้าตกลูก อันนี้วัดป่า วัดป่าใช่ไหมอันนี้ของวัดป่าใช่ไหมนี่ บ่ตกบ่ให้ตกฝน เออบ่ให้ตก
แข่งยานฝนตกมันเอา
นี่คือทีมทีมฟ้อน
บ่เป็นหยังนี่ร่างสร้างกลางผู้เดียวก็ได้ แม่นร่างสร้างกลางตัดปัญหาเลยบ่เป็นหยังอย่าไปซีเรียสปานนั้น
เอาทั้งหมดจะคนนี่ ฮะทั้งหมดจะคน
หกสิบ
หก
หกสิบ
หกสิบคนพอดี
หกสิบกว่านี่
อ้าวสาธุสาธุ
จ้ะ จ้ะสาธุสาธุค่ะ
เอาให้สม บ้านเจ้าของเด้อ <laughs> เต็มที่รถให้แผ่นดินสะเทือนหวั่นไหวไปรถ
ใจทุ่มอยู่ครับให้ลิ้นอยู่หม่องไหนเนี่ย
เขาเอิ้นว่าอุตส่าห์มาจัดให้เต็มที่เลยเด้อนี่นะเออวันนี้ จัดครั้งแรกเลยจัดครั้งแรกจัดยิ่งใหญ่ ทีมฟ้อนทีมฟ้อนนางฟ้อนนางรำ งานประเพณีแห่เทียนพรรษาบ้านโนนชาติ อ่า
ยุว่าว แม่ยุเป็นคนบอกว่าที่มาสอน น้องอุ้มบ่ได้มา อุ้มบ่ได้มาพร้อมกันมาไปสอบ
เอ้ายังไงมาจากไหนนี่ ฮะ เมื่อวานนี้ ไปอยู่ไสทุกมื้อนี่ เหรออ้าวดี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 ตั้งใจเหตุการณ์เหตุงาน